เอาละครับ สวัสดีอีกครั้งผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZ609 นะครับ หรือว่าช่อง ozdepuzz609 นะฮะ วันนี้ เรามาทดลองรถใหม่กันอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้เป็นสกูตเตอร์ รุ่นใหม่ล่าสุด จากค่าย Keeway นะครับ เป็น Keeway GT 270 ตัวธรรมดานะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ Keeway เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เป็น by Benelli ก็ จะเป็นศูนย์ Benelli ที่เส้นมหิดลนะครับ จะเป็นตัวแทนจำหน่าย Keeway แล้วก็จะมี Zontes ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่ารถยังไม่พ้น run-in นะครับ รถเพิ่งวิ่งได้ประมาณ 20 กว่าโลเองนะฮะ 20 เท่าไหร่อ๋อ 30 แล้วนะฮะ 33 กิโลเมตรนะครับ สภาพก็ฝน มีฝนปรอยๆ ถนนยังไม่เปียกนะครับ ขอขี่เก็บอาการไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะได้บอกกล่าวกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ รายละเอียดตัวรถสเปครถอะไรเนี่ย ผมจะขึ้นไว้ด้านบนหน้าจอนะครับ ท่านที่เป็นขาประจำเนี่ยน่าจะจำกันได้อยู่บนหน้าจอนะฮะ คร่าวๆของรถคันนี้ก็จะเป็น เรื่องเครื่องยนต์แล้วกันนะ จะเป็นเครื่องชุดเดียวกับ Vespa GTS 300 นะครับมีอยู่ประมาณ 270 กว่านะครับ แรงม้ามีประมาณ 20 นิดๆนะ 21 ตัว แรงบิดประมาณ 23 นิวตันเมตร ซึ่งก็ อยู่บนเวสป้าที่น้ำหนัก 160 กิโลมันก็โอเคนะครับ ไม่ได้ถือว่าเลวร้ายอะไรนะครับ มันก็พอใช้ได้ แต่ว่าพอมาอยู่บนรถ คันนี้ที่น้ำหนักแค่ 140 กิโลนิดๆเนี่ย ซึ่งเบากว่าเวสป้าประมาณเกือบ 20 กิโลนะครับ มัน ค่อนข้างต่างนะค่อนข้างต่าง อีกอย่างก็คือว่า น่าจะเป็นเรื่องการ ปรับอัตราทดของมันแหละ ด้วยเม็ดด้วยอะไรเนี่ย แล้วก็น้ำหนักตัวที่หายไปนะครับทำให้ พละกำลังของคันนี้มันเหมือนมาได้เรื่อยๆอ่ะ แล้วถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเวสป้าเนี่ยเหมือนจะมีการล็อกรอบด้วยนะ ต้องดูนะฮะ อัตราเร่งเขาไม่ได้จะพุ่งขึ้นแบบทะยานพุ่งปิ๊ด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 อย่างนั้นนะครับคือ มันจะเป็นอาการที่ว่าเขาเรียกว่ายังไงวะ อันนี้คือเม็ดเบาเหรอ เม็ดเบาป่ะรอบมันขึ้นไปฟาดก่อนนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจะแบบเร่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คือเร่งได้เรื่อยๆแต่ไม่ได้พุ่งแบบถึกปึ๊บอย่างนั้น ซึ่ง ก็ไม่ได้แย่อะไรนะเพราะว่ารถเนี่ยเบานะครับแล้วก็คันเล็กมาก ผมจะสูงอยู่ที่180นะครับนั่งคันนี้ก็ โอเคดีอ่ะไม่รู้สึกเล็กไม่รู้สึกใหญ่นะครับคือ ผมก่อนมาทดสอบเนี่ยผมขี่ฟอร์ซ่าของตัวเองมานะครับก็เลยพอมานั่งคันนี้เลยก็เลยรู้สึกได้ว่าแบบโอ้โหรถมันเป็นอะไรที่แบบ คันเล็กมากเลยอ่ะ คือโดยมิติโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะพอๆกับ NMAX นี่เองอ่ะ เริ่มเปียกหน่อยละ ชักจะเปียกหนักแล้วนะครับชักจะเปียกหนักแล้วนะฮะ <laughs> สงสัยจะได้ ชะลอกันหน่อยละ อ้าวละ พอจะได้อาการของรถมาบ้างแล้ว ก็ เหมือนคุณเอา PCX กับNMAX ไปลงเครื่องเวสป้า อย่างนั้นได้ไหม ประมาณนั้นนะครับ ถามว่าแรงเท่ากับรถสกูตเตอร์300 cc ได้ไหมคือถ้าอย่างไป X-Max กับ Forza 350เนี่ยผมว่าไม่ไหวนะครับแต่ว่า ให้ขี่ตามกันได้ไหมก็พอได้นะยิ่งเป็นทางแบบภูเขาอะไรเงี้ยมันก็ได้นะ แล้วกับกิริยารถผมว่าเขาเป็นค่อนข้างจะ ตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมาไม่กระโชกโฮกฮากอะไรคือมีบุคลิกมีความสุขุมมีอะไรดีไม่ได้ กระตื้อวื้อ บีดไว้อะไรนะครับตัวรถขี่ง่ายควบคุมง่ายคือ คุณบังคับได้เหมือนรถ150แต่คุณมีพละกำลังมากกว่า150ทุกคันที่มีอยู่ในบ้านเราตอนนี้ ไซส์ก็เท่ากันนะครับน้ำหนักก็ไม่หนีกันเลยน้ำหนัก ส่วนใหญ่150นี่ พรีเมียมสกูตเตอร์150ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ130กว่า140ไอ้นี่ก็140นิดๆเนี่ย ซึ่งมันโอเคเลยนะครับน้ำหนักโอเคเลย เบรกทั้งคันเป็นของฮวนนะครับ เจจวนเจฮวนเนี่ยแหละ ตามที่ผมชอบเรียกนะแถมข้างหน้าเนี่ยเป็น radial mount ด้วย radial mount หน้านะครับแล้วก็หลังนี่เป็น AXS ธรรมดานะ ระบบเป็น disc หน้าหลังนะครับแล้วก็เป็น ABS 2 Channel ไหนๆก็ถนนเปียกแล้วขออนุญาตนิดนึงนะครับ เบรกหน้าก่อน โอเคโอ้ ABS ตอดมือนุ่มมากเลยนะฮะ หลังล่ะ หลังจะรู้สึกยังจะกระด้างกว่าหน่อยเลยอะหน้านี่คือ ตอดแบบจิ๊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 บเบาๆนะครับ โอเคนะครับ ABS ทำงานปกติดี แต่ระยะเบรกเนี่ย ทำไมมันลึกจังวะด้านฝั่งเนี้ย คือ feel ตอนเริ่ม modulate ตอนเริ่ม modulate อะตอนเริ่มเราเริ่มเพิ่มน้ำหนักอะ มันเหมือนของบิ๊กไบค์มากเลยนะครับคือแบบ จะมีความเป็นเหมือนลูกสูบเหมือนรถแบบ รถสปอร์ตอะ แต่ พอมันเริ่มจับมันไม่จับอะ น่าจะผ้าเบรกยังไม่ run-in ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะ น่าจะด้วยนะเพราะว่ารถมันเพิ่ง40กิโลนะครับ ผ้าเบรกอาจจะยังไม่ได้ run-in ด้วยนะหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูแต่เบรกหลังเนี่ย feeling การจับค่อนข้างจะรุนแรงกว่าของล้อหน้านะ คือเบรกอยู่กว่านั่นแหละ หน้านี่มันอยู่นะมันอยู่แต่ว่า มันต้องกำมาลึกมากเลยอ่ะ อาจจะด้วย ผ้าเบรกไม่ได้ run-in หรือว่ายังไงนะครับ การพลิกรถอะไรตอบสนองอะไรคันนี้เลือกใช้ล้อแปลกนิดหนึ่งก็คือใช้ล้อ13หน้าหลังนะฮะ ปกติรถสกูตเตอร์เขาจะชอบใช้ หน้าใหญ่กว่าหลังเบอร์หนึ่ง แบบ14 13เนี่ย15 14อ่ะ ก็อันนี้ก็จะ เท่ากันนะครับ13 13ก็ไม่มีอะไรมันก็ขี่ได้ปกติทั่วไป แล้วล้อเล็กก็คือเนี่ยนะ อาจจะสัมผัสกับหลุม แรงหน่อยแต่ว่า มันก็พลิกรถง่ายนะ สภาพโควิดนะครับก็ ทำเอา เชียงใหม่เป็นกึ่งจะเมืองร้างได้เลยเหมือนกันนะ โอเคไม่ดับเครื่องนะครับ ขออนุญาตไม่ดับ สภาพโดยรวมของรถ จริงๆผมจะไม่ต้องพูดถึงมากแล้วก็ได้เพราะว่าผมเห็นหลายที่เขากรุงเทพเขาได้ขี่ก่อนเนาะได้อะไรก็ไปหมดแล้ว เบาะนั่งโอเคไหมนั่งสบายดีนะครับผมตัวใหญ่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันแอบจะเกะกะตูดผมไปนิดนึง มัน อยากจะถอยมาสบายๆแต่ก็ไม่เป็นไรมีตัวนี้ไว้ก็ดีจะได้กั้นที่ไว้ให้คนนั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นระบบไฟ LED ทั้งคันนะครับ เป็นรีโมทสตาร์ทอะไรก็เข้าท่าดี เดี๋ยวให้ดูเบรกก่อนนะฮะ นี่นะครับเบรกเป็นฮวนนะครับฮวนสายก็สายถักของฮวน มี ABS เป็น Radial Mount ซะด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าการ เขาเรียกว่าไงวะใช้ผ้าเบรกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เกรดผ้าเบรกแล้วก็น่าจะไม่ได้ run-in นะครับอาการมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อย ปั๊มอะ feel ปั๊มมาได้นะครับแต่แบบ มึง ไม่ค่อยอยู่นะฮะ ยางนะครับข้างหน้าเป็น IRC Mobility หลังก็ น่าจะอันเดียวกันนะ IRC หน้าเป็น001หลังเป็น00 SCT 003นะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องรหัสรุ่นยางของ IRC นะแต่ถ้าที่ใช้งานดูก็ยังโอเคนะครับ ที่ค่อนข้างจะน่าแปลกใจก็คือโช้ค ตัวน้อยตัวนี้นะครับ ยึดแค่ข้างล่างนี่เองด้วยมั้งยึดยาวหรือเปล่ายึดล่างนี่นะครับสิ้นเป็นโช้คสั้นเนาะ เซ็ตมาดีนะ คือมีความนุ่ม เก็บอาการอยู่ด้วยแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องความเร็วสูงมากว่ามันจะนิ่งแค่ไหนนะครับ หลังการขี่ใช้งานอะไรเนี่ยโอเคนะครับคือใช้ได้เลยแต่ถ้าตกหลุมปุ๊บปากเลยเนี่ยคืออาจจะรู้สึกว่ามันกระด้างหน่อยเขาคงเซตให้มี rebound มีอะไรนิดนึงนะครับโช้คหลังเป็น โอเคดีมี sub tank นะครับคือจุดเด่นมันคือการที่ว่า เป็นเครื่องชุดเดียวกับเวสป้าที่มีพละกำลังให้พอสนุกสนานได้นะครับแต่ น้ำหนักตัวของเขาอ่ะเบาและมิติของรถเขาเนี่ยก็คือรถ150อ่ะน้ำหนักตัวกับมิติรถมัน150อ่ะแล้วพอเอาเครื่องนี้มันลงเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันโอเค เพราะว่า มันขี่สนุกขึ้นมาทันทีเลย นะฮะ องค์ประกอบโดยรวมของรถก็โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ดูงานพลาสติกใกล้ๆนิดนึงพลาสติกเขาจะมีการเล่นลายกันอยู่ คุณภาพพลาสติกเนี่ย ยังไม่สุด เรียกอย่างนี้ดีกว่า ยังไม่สุดนะฮะคือจับ feel ดูมันอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ มันยังไม่ใช่พลาสติกเกรดดีขนาดนั้น แต่ว่าเทียบกับราคารถที่แค่100,000หน่อยๆเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับอันนี้ไฟต่ำนะฮะเดี๋ยวจะเปิดไฟสูงอ่ะไฟสูง เป็น LED สองดวงจะมี daytime running light นะครับ สองดวงข้างๆนั้นเป็นไฟต่ำแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นไฟสูงเนาะ งานประกอบ ผมยังถือว่ายังไม่ให้คะแนนเต็ม เนาะ ergonomic ก็พอใช้ได้ถ้านั่งขี่ position ถ้านั่งขี่โอเคนะครับ ไอ้ยะ แต่ว่า ปุ่มเปิ่มอะไรเนี่ย ก็พอเราจับดูแล้วก็จะรู้ว่ามันยังไม่สุดเนาะมันยังไม่สุด ก็ยังดีมีไฟผ่าหมากให้นะแต่สวิตช์ตัวนี้งงๆนะครับปกตินี้เป็น off run เนาะ จุดหนึ่งที่เสียดายก็คือตรงนี้นะครับ ช่องเก็บของถ้าทำให้เหมือนรถ300มันจะดีมากเลยอ่ะ คือ มันมีปลั๊กชาร์จไฟตรงเนี้ย และไอ้รูนี้มัน แค่เนี้ย ใส่อะไรไม่ได้อ่ะใส่มือถือไปมันก็จะตกลงมาหรือเปล่า แล้วดูแฮนด์นะครับคือ จะติดที่จับมือถือก็ต้องติดแบบที่มันเป็นเทปกาวแล้วแปะขึ้นมาป่ะ จะชาร์จตรงนี้หรอ อันนี้ก็ไม่ใช่ช่องใส่ของนะครับอันนี้เป็นช่องน้ำ ช่องดูน้ำนะครับ ช่องดูน้ำแล้วตะกี้เห็นช่างเขาบอกว่าตรงนี้จะมีปลั๊ก ให้ต่อสายพ่วงแบตมาด้วย ก็เข้าท่า ใต้เบาะ10 ลิตรนะครับก็ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบนะฮะ ชิวหน้าช่วยอะไรไหมก็ไม่ค่อยช่วยมากไม่ค่อยช่วยมากนิดๆหน่อยๆนะครับพอกระจายลมได้บ้างแต่ก็ไม่ได้อะไร จุดเด่นของคันนี้ผมว่าอยู่ที่เรื่องการขับขี่โดยรวมนะฮะคือการพลิกโค้งอะไรเนี่ยผมว่าทำได้ดีเลย เครื่องยนต์อะไรก็ตอบสนองดีราคาก็โอเคนะครับ จุดอ่อนของรถคันนี้หรอ เท่าที่พูดไปเมื่อกี้ผมว่าก็ยังเป็นเรื่องของงาน ประกอบในบางจุดอะงานประกอบในบางจุดแล้วก็ การทำความคุ้นเคยกับรถซะมากกว่านะ แต่ว่า ถึงงานประกอบที่บอกว่ามันจะยังดูไม่ดีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่ว่าพอเทียบกับราคารถที่มันให้มาแล้วเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะ 119,000เนี่ยมัน ถือว่าใช้ได้คือคุณเพิ่มมา จาก พวก150นิดหน่อย มันก็ได้แล้วนะครับไปขี่กับ300ได้ไหมก็ได้นะฮะขี่ได้ มันนิดเดียวจริงๆ คันก็เล็กมากด้วยคือซ่อนรูปมากเลยใครไม่มีคือใครไม่รู้มาตามนี่ก็แบบเอ้ยรถ155ใหม่ไม่ใช่นะครับ ขี่ดีใช้ได้ขี่ดีใช้ได้ องค์ประกอบรถโดยรวมก็พอไหว นะ ก็ มีศูนย์ไหมแค่นั้นแหละครับมีศูนย์ใกล้บ้านคุณไหมถ้าคุณมีศูนย์ใกล้บ้านมันก็น่าใช้ทันทีถ้าคุณไม่มีศูนย์ใกล้บ้าน ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะก็เหนื่อยหน่อย เอาละครับเราก็กลับมาอยู่ที่ศูนย์เบเนลี่เชียงใหม่นะครับ เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย Keeway แล้วก็ Benelli Keeway แล้วก็ Zontes นะครับ เปิดเบาะตรงไหนเอ่ย โอเค มีเหมือนเป็นสปริงมาให้เนาะ ฟิว ก็เป็นสลักกดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ คือ คุณภาพงานพลาสติกมันเหมือนเป็นพลาสติกเกรดรองอยู่ครับยังไม่ได้พรีเมียมเหมือนของรถญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่าบางเขาก็พยายามทำลูกเล่นทำลายอะไรออกมาให้มันสวยๆนะครับขอลุกนิดนึงเนี่ยไม่สงสารรถเขามากเลยอะฝนมันตกใส่นะฮะ โลโก้มันของ BMW ฮะโช้คหลังเนี่ยตัวนี้ผมว่าทำงานดีนะครับ ไม่ต้อง ไปปรับ preload ตามน้ำหนักคุณก็พอละไม่ต้องมี rebound แล้วผมว่าเขามี rebound มาให้พอสมควร จะเจออาการจริงๆก็เวลาที่ลงหลุมสั้นนะครับหลุมแบบลึกหน่อยมันก็ โช้คอะไรก็เอาไม่อยู่อะนะ ก็จะมีปึ๊ก ความเร็วสูงเก็บดีนะครับความเร็วต่ำก็โอเค แถมโช้คหน้าซึ่งโช้คหน้าเนี่ยเป็นโช้คหน้าสั้นด้วยอะโช้คหน้าสั้น เป็นโช้คหน้าสั้นที่ มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่พอดีว่ามันลงตัวกับน้ำหนักรถแค่นี้มากที่สุดนะครับยางของ IRC ตัวนี้ ก็ใช้ได้การขับขี่การควบคุมใช้ได้หมด จะมีน่าสงสัยก็มีเรื่องเบรกนิดเดียวนะครับเบรกหน้านิดเดียวว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะอาจจะเปลี่ยนเพราะเบรกอาจจะดีขึ้นนะ สาย ทัวริงนะครับ อาจจะอยากได้ชิวหน้าใหญ่สักนิดนึง โลหะนะฮะ แต่ผมว่า 11900 เนี่ยเป็น อะไรที่ค่อนข้างโอเคกับรถคันนี้นะครับผม อยากให้ลองมาขี่ตัวจริงกันมากกว่าอาจจะประทับใจนะครับ คือ คุณจะขี่รถ150ไซส์รถอ่ะ150แต่มีพละกำลังก็ เท่าที่ผมขี่ดูก็ ขี่ไปกับฟอร์ซ่าตัวโฉมผมได้อะฟอร์ซ่าเดิมๆนะครับ300โฉมแรกเดิมๆเนี่ยไปด้วยกันได้เลยไปด้วยกันได้สบายเลย นะ พละกำลังไม่น่าหนีกันเท่าไหร่ เป็นเพราะว่าคันนี้เขาเบากว่าร่วม 30-40 กิโลนะครับ140 นิดๆเนี่ยกับฟอร์ซ่านะตัวนั้นนี่180จะ190อยู่แล้วอะ เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่ง ราคาก็ อยู่ระหว่าง ไม่อยู่ระหว่างอะ ก็แพงกว่า150นิดเดียวนะครับแล้วก็ถูกกว่า300บ้านเราพอสมควร นะถูกกว่า300บ้านเราประมาณ 50,000 แพงกว่า150บ้านเราประมาณ 20,000 นะครับ ไว้เป็นทางเลือกดูนะครับ Keeway GT270 ครับผม ยังไงก็ขอบคุณ Benelli เชียงใหม่นะครับ ตัวแทนจำหน่าย Benelli Keeway แล้วก็ Zontes นะครับของเชียงใหม่ด้วย ก็ อยากฝากไว้ดูนะฮะรถอะใช้ได้เลย งานประกอบมันจะแปลกๆ feeling ของ สัมผัสปุ่มกดแล้วก็การออกแบบบางอย่างเนี่ยอาจจะรู้สึกงงๆ กับตัวรถนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เลว อย่างเดียวก็คือ หาศูนย์ได้ที่ไหนแค่นั้นแหละถ้าคุณมีศูนย์ใกล้บ้านคุณก็โอเคไปนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีศูนย์ใกล้บ้านคุณก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าใครอยู่แถวละแวกเชียงใหม่เนี่ยมาลองได้นะครับมาลองได้ ลิงก์ ติดต่อของที่นี่อยู่ใต้คำอธิบาย ล่างคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ